ดีค่ะ วันนี้เจ๊หนึ่งพามาดูยำนะ มายำแซ่บๆกัน อันนี้หมึกไข่แน่นๆเลย เปิดเมนูกับหมึกไข่ยำแซ่บนะ เมนูแรกเลย โอ้ ไข่แน่นๆเลยนะครับ อืม แน่น ผักหวานน้อย ใช่จ้า
มะนาวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่เลย ของเราใช้มะนาวลูกคั้นแท้นะจ๊ะ นี่ค่ะหมึกไข่ยำแซ่บหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ นี่เลยค่ะไข่แน่นๆ อืมค่ะ ไข่แน่นๆเลย นิดนึง แล้วเมนูต่อไป กุ้งสดปลากรอบ
สดไม่สดก็ดูนะครับ
กุ้งสดปลากรอบข้าวโพด เรายังไม่ได้ใส่ถุงมือนะ เดี๋ยวเราล้างมือให้ แต่แม่ค้าจะล้างมือตลอดนะ ลูกค้ารีบโทรมาสั่ง เราเลยรีบทำให้ก่อน เพิ่งจะจัดร้านเสร็จจ้า สดเผ็ดไม่มาก ข้าวโพดจ้า ข้าวโพดเน้นๆนี่ค่ะมาดูยำแซ่บๆกันนะจ๊ะ นี่ นี่เลยครับ ก็ใส่ ตามด้วยหอมโรยนิดหนึ่งนะคะ ก็สีสันนิดนึง เหลืองประกอบให้เลยถุงค่ะ จ้าหนึ่งร้อยบาทจ้า ดูนี้ก่อนนะปลาร้าป่ะลูก ข้าวโพดกุ้งสดเผ็ดน้อย อันนี้ทำ เมนูต่อไปเป็น ไหล เหลาบัวแซลมอนพิเศษ นี่เลยเพิ่งจะได้มีวันนี้นะวันนี้มีแซลมอนด้วย เนื้อแน่นๆเลยกรอบๆ หั่นกันสดๆตรงนี้เลยนะคะ ทานเผ็ดไหมคะ กลางๆเนาะ นี่ปลาร้านัวๆเลย เออ นี่ไหลบัวอย่างน่ากินเลยอ่อนมาก เสียงก๊อบๆเลยนะ
มันก็รู้ว่าเรากลัวมัน
อะไรติด
มันน่ากลัวเรา ก็เชื้อมาจากจากมันนั่นแหละ นายก ประธานาธิบดีสหรัฐปีนี้โคตรแม่งกวนส้นตีน ไม่ชอบตั้งแต่ได้มันมาแล้ว มันไม่แคร์อะไรเลยนะมันถือว่ามันมีตังค์ ไม่สนับสนุนอนามัยโลก เห็นอนามัยโลกรักษาไม่ได้แม่งไม่สนับสนุนแม่ง
แถมให้ลูกค้าเส้นหนึ่งเลย
พูดถึงมันก็รวยจะตายห่าไม่ต้องมา
เออ น่ากินไหมคะอันนี้แซ่บกลางกลางนะ เหลาแซลมอนไหลบัว
อย่าว่าแต่ประเทศพันธมิตรเราก็เหมือนกัน บางคนรวยเป็นพันล้านหมื่นล้านก็ยังเล่นการเมือง อายุก็มากแล้วลูกหลาน
นี่
ลงเล่นแล้วเหนื่อย
สัน
ดีไม่ดีแม่งเครียด
นี่เลยค่ะ เดี๋ยวล้างมือให้อยู่นะ เดี๋ยวจะขออนุญาตใส่ถุงนิดนึง เรียบร้อยแล้วค่ะ แซลมอนเหลา ช้อนด้วยไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ
เลิกงานแล้วใช่ไหมโอเค ล้างมือก่อนขออนุญาตใส่ถุงมือแป๊บนึงนะ
ค่ะ ค่ะ
กุ้งสดข้าวโพดไม่ล้าเผ็ดน้อยเผ็ดร้อยนะ
บ้านคุณพยอมอะค่ะ
จะเข้ากี่โมงถามก่อน ตอนนี้อยู่ตลาดอันนี้
ตามป้ายบ้านพัดพานทองมาค่ะ
กุ้งสดสด เลย
ได้ค่ะ
เขาบอกเขาอยู่ตลาด
อะไรนะคะทั้งวันค่ะ ทั้งวันค่ะ ใช่ มาพรุ่งนี้เช้า
เดี๋ยวกูโทรตั้งห้าโมงเย็นเมื่อวานมาตอนเช้า เอาแคนเปล่า
ไม่เอา แม่
ตบหน้ามันเฮ้ยเล่นไม่ได้ อ้าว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 
เผ็ดน้อย
นี่ อันนี้ อันนี้
ข้าวโพด
พี่คะปูนี่ถ้าซื้อตัวหนึ่งตัวเท่าไหร่คะ
หนูใส่เพิ่มพี่หนึ่งจะทำเป็นชุดไงถ้าใส่เพิ่มก็คือร้อยห้าสิบใส่กับกุ้งนี่แหละ
ค่ะแม่เขาจะไปส่งกินที่บ้าน
โอ้โห มันซื้อรวมๆพี่หนึ่งก็เลยคำนวณไม่ได้มันมีหลายราคา พอมันปนแล้วเราก็ไม่แน่ใจ
เออ เอ้ย
อันนี้เมนูเลยครับ
เก็บตังค์เลย
กุ้งสดข้าวโพดจ้า
ตังค์เลย
เผ็ดน้อยน้อยดูสิสี <laughs> สีไม่ค่อยแซ่บ ตามต้องการลูกค้านะ แปดสิบบาทจ้า รับหนึ่งร้อยจ้ะ ขอบคุณค่ะ ไม้รวมประกอบนะคะ manager ของร้านเลย ได้ติดตามด้วยนะเออน่ารักมากขอบคุณค่ะ
กำลังหัดทำอยู่ครับ
ก็ทำเรื่อยๆแหละทำเล่นๆน้องซันบอกว่าทำไปเถอะเจ๊เดี๋ยวเจ๊ไปทำกับข้งกับข้าวอะไรเงี้ยเจ๊ก็ไลฟ์เลยคนชอบเพราะว่า <laughs> เราเป็นเพื่อนกันในเฟซด้วยแอบดูเราทุกวันเลยใช่ไหม <laughs> มีลูกค้าบอกทำเลยแบบ เอฟ ซี นะเขาก็อยู่กรุงเทพอะไรเงี้ยทำเลยจะได้ดูของเจ๊หนึ่งด้วยดูของเจ๊ซันด้วยดูของใครอะไรเงี้ย ขอบคุณมากเลย เวลาพี่ลงเอาไปแชร์ให้หน่อยนะ <laughs> แต่เมนูนี้ขายดีนะคะมีอ่าคนหิ้วคุณนุชแต่หิ้วอะค่ะเนี่ยเบอร์อันเนี้ยเมนูเนี้ยสั่งมา เลิศเลย perfect มากเลยกับยำผลไม้เนี่ย ลูกค้าแบบชอบมาก เน้นมาด้วยนะกุ้งสด ที่หนึ่งเปิดดูบิลแล้วเขาส่งบิลมาแล้วเพราะว่าเขาจะมา ยี่สิบเก้า ก็ไม่มากแต่ก็ถือว่าโอเคนะ ในระดับรอบแรกที่ว่ามีคนสั่งนี่คือเป็น เอฟ ซี ล้วนๆเลย
เขาส่งวัน ไปเกี่ยว เลยครับวันเดียว
ก็คือเขามารับวันที่ยี่สิบเก้า ไปถึงนู่นปุ๊บเช้าวันที่หนึ่งเขาก็แจงของส่งเลยสามสิบเขาก็แจงของส่งอย่างเงี้ยค่ะ เจ็ดร้อยเลยนะคะ ช่วงนี้ผลไม้มันจะขาดไปบ้างเนาะบางอย่าง เพราะว่ามันอย่างนี้แหละโควิดมันจะติดนู่นติดนี่แซลมอนที่หนึ่งก็เพิ่งได้มาวันนี้เองนะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะได้ทุกวันนะ มีเมื่อไหร่คือโชคดีไปเจอก็คือได้อะถ้าไม่โดนร้านอาหารแบบที่เขาทำส่งซูชิอะไรเงี้ยเหมาไปหมด ดีค่ะ
เอาหมูยอเพิ่มด้วย
เพิ่มใส่อะไร ใส่ไหลบัวไหม
ใส่บัว
ไม่หลานะ
เอาปลาร้าครับ
โอเคอันนี้มันต้องนัว ผสมไหมเอาสามกษัตริย์เลยโอเค นี่หมูยอไหลบัวข้าวโพดมะม่วงนะคะ แรกๆตะกุกตะกักหน่อยนะ
ชื่อช่องอะไรนะครับ
กำลังหามุมกล้องอยู่
เอ่อ
ยังไม่ได้ดูเลย
เจ๊หนึ่งแซบตามปากนี่แหละตอนนี้พิมพ์ว่าอะไรนะบอกบอกน้อง
ที่หนึ่งแค่ตามปากนั่นแหละ
มันต้องพิมพ์ว่าอะไรนะ เอ่อเมนูอันนี้ก็ได้พิมพ์ไปว่าอะไรนะ เจ๊หนึ่งแซบตามปากมาแซบกันเดอร์ก็ได้มันก็ขึ้นนะคลิปอ่ะ
อ๋อคือคลิปคลิปแบบ
จ้ะ
มีหอยนางรมไหม
เพราะมีแต่หอยแครงค่ะ
เจ๊หนึ่งพาเที่ยว
แล้วก็มีหมึกไข่
พาเที่ยวบ้านเกิดก็ได้มั้งครับบางทีมันจะขึ้น
อันนี้เป็นไข่แมงดาอันนี้กุ้งสุกแล้วก็มีแซลมอน
ต้อง พิมพ์ชื่อช่องบางทีมันไม่ค่อยขึ้น
ตอนนี้เพิ่งจะมีแซลมอนแล้วก็มีไข่ปูค่ะ ถ้าสดก็จะมีกุ้งแล้วก็ปูม้าหอยนางรมไม่หนึ่งไม่มีจ้ะ
แต่ผมแท็กอยู่ในในเฟซอะครับพี่
ขอบคุณนะคะ
จ้า
เราแท็กอยู่ในเฟซใช่ไหมหน้าเฟซ
ใช่ในหน้าเฟซที่หนึ่งก็มี
เข้าไปตรงทำลายก็น่าจะ เห็น
มันยังไม่คนติดตามยังไม่เยอะมันยังยังไม่เด้งขึ้นเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวพี่หนึ่งบอกก็ได้